สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ วันนี้ก็ลงทงหาอยู่หากินนี่คือเก่าครับ เปิดกบใต้ฟาง กบไงกบเขาเบ้า เขียดหมอบเขียดแมบหมานบ่หมานไปรุ่นเบิ่งน้ำกันครับ
สิมานทอมื้อวานบ่เนาะ
แต่ละวันแต่ละเดย์
ช่วงนี้ก็ลงทงลงทานและพี่น้อง
มาบรรยากาศเบิ่งเลาะไปเรื่อยๆครับมองได้เป็นตะลงเคลียร์นะครับไปลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้สิหมานซำใดได้พอปนพอแกงพออ้อบ่
ไปจ้า มาเร็วก็เป็นกำลังใจให้ตาเพ่งกับยายอาจนี่เด้อจ้า
บ่ค่อยลมเท่าใดแดดหลายกว่า
เขียดแม่พี่น้องอืมนี่ประเดิมลงมา พอเขียดแล้วพี่น้องจังน้อยก็สิได้พอกบ <laughs>
มาแล้วมื้อนี้เต็มแรงแหงมันหลังจากเลาะมาจนว่าพี่น้องถึงยังกับปูมาเต็มแรงแหงมันมื้อนี้พวกบ่ค่อยโนครับง่ายเต็มแรงแหงมันมื้อนี้ครับกบไง
ตัวใหญ่ตัวหน่อยพี่น้อง รุ่น
ไปเขียด
เงินตาแนมเหรอ
เจอแต่ใส่บนนี้กันเลย
เหนียวเต็มพง
เขียดกับว่าต้นในพ่อปนอยู่พี่น้อง
เขียดจักตัวเนาะ แหกมันล่ะ เดี๋ยวก็ได้เอง
มื้อนี้ก็กระสั่งไม้คือกันคนละอันกับมื้อวาน
ว่านเพิ่นเอาไปเลยเด้ ตาดิ้งเพิ่นสร้างกบสร้างเขียด มื้อนี้ได้ก็สร้างใหม่อีก
เดี๋ยวประมาณกบในหูกับปู
เพราะว่ากบคักๆเนี่ย เขี่ยกับปูขึ้นมามันเป็นหนามไหม
มันดิ่นบ่มันต้องดิ่นน้ำดิ
มันเป็นหนามเนื้ออ่อนๆอยู่ เอาปูไว้ก่อน ก็ว่ากบคักๆ
เอ้ยแม่นติ่งคิงแล้วนะ
คนกับปูถึงเป็นหนามเลยนะ อืม นั่น นั่น
กบอยู่ใต้กระปูอยู่เทิงคนโบราณเพิ่นว่า
อืม
กบในรูปู
ตัวที่สอง แต้มที่สอง สองแต้มแล้วพี่น้อง
เพิ่นก็จับมา จับมาสองตัวคือกัน
เขียด ทั้งเขียดทั้งกบทั้งปูเลยวันนี้ เข้าสู่ยางเลย
เอา
ไป ไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ๊บ โอ้
กองเครื่องง่ายหรอก
เขามองหกบ่บัด
ไปทางไหนนอนเนาะ เสือตา ก็เห็น
ไปข้างขวามือเห็นบ่ อืม
ปูให้สน น่ะให้สนเลย
ไปน้ำกองเฟื่องบ่
เชื่องจะแค่ อืม ไม่เห็นแล้วพี่น้อง
ท่านอีกบ่
ลงมันมีอะไรที่โผล่ข้างบน อุ้ย
นั่น เอาเขามองหกก็เก้าบัด เขามองหกก็เก้าเลย
ไหน เออ อุ้ย อย่านะ อย่านะ
ตัวนี้ถือว่าแปลนโล่งอยู่เด้นี่
เฮ้ย แป้นโล่ง ไห้
คันหลุดจากหมองนี้ไปอีกบ่ได้ดอก นั่นนั่น เอาโอ้แล้วว่าหลุดออกจากพูน
อุ้ย
โอ้
เห็นบ่
เห็น
<laughs>
คนคุบหรือบ่เห็น
โอ้ พูนบอกย่างใกล้ๆ
สัวสิได้
ก็สิได้แต่ละโตเนาะ
เฮ็ดเอาซะเมื่อย <laughs>
เขียดบ่คือกบเด้อพี่น้อง มันสิคุบได้แต่ละโต แค่แน่แต่พ่อเพิ่นแหมบ
รูปยอดได้ยอดมันมื้อนี้ครับ มื้อนี้ได้อยู่
ไอ้คนหนึ่ง
ได้ปนหนึ่งอยู่ครับ มื้อนี้เขียดหายากลงเอาเพิ่นบ่มีเนาะครับ
กบสองตัว
กบประมาณสองแต้ม เคลียร์เขียดกบบ่พอบ่มานปานใดก็ ญาติกับ ญาติบุกขุดกระปู ขุดกระปูก็ได้ปนหนึ่ง
ได้อ้อมพุ่นแหละ อ้อมใส่กันกะเขียด
ครับพาพี่น้องกลับบ้านแล้วมื้อนี้ก็ มีความมันมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี้แล้วครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจแต่เพียงขยันมาตลอดครับ
มันไม่บ่เนาะ
ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชม ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม
กลับบ้านละค่ะ มื้ออื่น จังเจอกันใหม่ ไปหาเลาะส่วนใดดอกมื้ออื่น ส่วนมันมีพุ่นแหละเนาะตาเพ็งเนาะ <laughs>
บ่แน่บ่แน่ถ้าเบิ่งมื้ออื่น